ฉันอยู่ข้างในแล้วมัน มันมืดมาก
ดีมาก อีก ห้าสิบ เมตรถึงทางออก
มิน ทางนี้ ปลอดภัยแล้วรีบไป
ฟินิกซ์ มันคือสวิตช์มรณะ
สวิตช์หมายความว่ายังไงคะ
ออคิน มันจะปิดเมืองทั้งเมืองได้ใน สาม นาที
ในเมื่อพวกแกอยากได้มันนัก ก็เอาไป ความโกลาหลเขาเริ่มแล้ว ไฟจราจรทั่วเมืองรวนหมด
นี่มันแค่เริ่มต้น เขาจะปิดระบบไฟฟ้าใน
เข้าไม่ได้ มันล็อกผม
ใช้ประตูหลังของระบบเก่า
ผ่าน
พอร์ตยี่สิบสาม
ยี่สิบสาม
อาคินมันลืม เป็นไปไม่ได้ ใคร อืม ใครมันกล้า เรา เราทำได้
มันจบแล้ว ในที่สุดก็จบลง
ต้องการ